ปัจจุบันพลังงานนิวเคลียร์เป็นที่ยอมรับและใช้ประโยชน์ทั่วโลก แม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็นำพลังงานชนิดนี้มาใช้กว่า ห้าสิบ ปีมาแล้ว ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศไทยได้ร่วมเป็นสมาชิกของทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ อี เอ ในลำดับที่ ห้าสิบแปด จากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลแห่งสหรัฐอเมริกา ต่อจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ประเทศไทยได้สั่งซื้อเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยเครื่องแรก โดยการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา จากบริษัท เคอร์ติส ไลท์ ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการสร้างอาคารเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัย ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อการติดตั้งแล้วเสร็จ เริ่มเดินเครื่องครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นับว่าเป็นเครื่องปฏิกรณ์วิจัยเครื่องแรกในเอเชียอาคเนย์ เครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยทำงานโดยอาศัยหลักของปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน เป็นการใช้นิวตรอนกระทำต่ออะตอมยูเรเนียม
ทำให้อะตอม
เกิดการแบ่งแยกต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ และปล่อยพลังงานมหาศาล ในรูปแบบรังสีและความร้อน และเนื่องจากอะตอมนิวเคลียร์นั้นมีความเร็วมากกว่าความเร็วแสง เราจึงใช้น้ำบริสุทธิ์เพื่อช่วยหน่วงให้นิวตรอนลดความเร็วลงในการแตกตัว ในปี สองพันห้าร้อยหก ประเทศไทยได้เริ่มนำรังสีมาวิจัยในด้านต่างๆ โดยเริ่มจากการใช้รังสีในการถนอมอาหาร ยืดอายุผักผลไม้และเนื้อสัตว์ ในปีต่อมาได้เริ่มทดลองผลิตสารรังสีเพื่อใช้ในการแพทย์ หลังจากเริ่มมีการใช้รังสีในประเทศ จึงได้มีการสร้างโรงขจัดกากกัมมันตรังสี เพื่อการจัดเก็บกากกัมมันตรังสีได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ประเทศไทยได้ใช้เครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูไปได้ สิบสาม ปี จึงได้เปลี่ยนแกนเครื่องปฏิกรณ์ใหม่ เพื่อให้ใช้กับยูเรเนียมเสริมสมรรถนะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อกำหนดของสนธิสัญญาการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ที่ประเทศไทยได้ร่วมลงนามไว้ นับเป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อสร้างประโยชน์ในทางสันติ เพื่อพัฒนาประเทศไทยไปอย่างต่อเนื่อง และมุ่งพัฒนาให้กว้างขวางขึ้น เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชน และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่ประเทศอย่างยั่งยืน